สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับ จะเป็นการสอนการ Register หรือการสมัครสมาชิกกับทาง UEZ Market ของเรา แต่ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าสู่เนื้อหา และวิธีการทำนี้ผมอยากให้ทุกท่าน คิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีให้ถี่ถ้วนก่อน ที่ท่านจะร่วมทำธุรกิจกับ UEZ Market ทุกธุรกิจทุกการลงทุนบนโลกนี้มีความเสี่ยงทั้งสิ้น ฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านคิดก่อนว่า ทุนทรัพย์ที่เราจะทำการลงทุน กับทาง UEZ Market นั้น ท่านรับความเสี่ยงนี้ได้ไหม ถ้าท่านจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา ผมขอแนะนำว่าอย่าทำ และท่านไหนก็ตามที่มองเห็นโอกาส แต่จะมองในทางที่ได้อย่างเดียว อย่าทำ ท่านไหนที่รับความเสี่ยงไม่ได้ อย่าทำ และท่านไหนก็ตามที่ลงทุนมาแล้ว และเกิดความเสียหายในทรัพย์สินของท่าน และจะโทษคนที่เขาแนะนำ อย่าเข้ามาในธุรกิจของ UEZ Market ของเราเลยนะครับ ถ้าท่านได้พินิจพิจารณาไตร่ตรองแล้ว อยากจะร่วมทำธุรกิจและเดินไปกับ UEZ Market ฉะนั้น ท่านก็รับฟังเนื้อหาต่อๆไปได้เลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ท่านจะลงทะเบียนได้ การลงทะเบียนเนี่ยกับทาง UEZ Market นะครับ มีอยู่ สอง ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง คือท่านได้รับลิงก์จากคนที่ให้ข้อมูลท่าน หรือคนที่เขาแนะนำคุณนั่นเอง ฉะนั้นคุณกดที่ลิงก์แนะนำนะครับ ก่อนที่จะกดมาเนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านดูก่อนว่า ชื่อที่ต่อท้ายเนี่ยเป็นคนที่แนะนำท่านหรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ คุณกดมาได้เลย พอคุณกดลิงก์แนะนำหรือลิงก์คนที่ให้ข้อมูลคุณปุ๊บ มันจะมาขึ้นหน้านี้นะครับ มันจะเข้ามาอยู่หน้านี้ ถ้าท่านกดลิงก์ปุ๊บ มันจะมาหน้านี้ นี่คือวิธีการสมัครขั้นตอนที่หนึ่ง เดี๋ยวท่านดูตามที่ผมจะทำให้ดูนะครับ ข้างบนนี้ full name เนี่ย คุณใช้ชื่อนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณนะครับ ผมทำให้ดูก่อน อ่า ผมใส่ชื่อผมนะครับ เสร็จแล้วตรงคำว่า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ไอ ดี type ตรงนี้ ท่านจะเลือกได้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเลย คือใช้ ไอ ดี จากบัตรประชาชน อย่างที่สองนะครับ คือใช้ พาสปอร์ต เราสามารถที่จะแนะนำคนที่เป็นชาวต่างชาติได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นขั้นตอนนี้ผมทำบัตรประชาชนให้ดูก่อนนะครับผม ใส่เลขบัตรประชาชนครับ ขั้นตอนต่อมาคำว่า phone number นะครับ ให้ท่านเลือกที่เป็นประเทศไทยคือบวกหกหกนะครับ ท่านเลื่อนลงมาเกือบท้ายเลยครับ เกือบท้ายนะครับ จะอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ จะอยู่ท้ายๆ แล้วท่านก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน โดยที่ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นำหน้านะครับ ใส่อีเมล address นะครับผม ในช่องอีเมล เสร็จแล้วท่านเลือกเพศของท่านนะครับ เพศชายอยู่ซ้าย เพศหญิงอยู่ขวา แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับผม ใส่เป็นปีคศนะครับคริสตศักราชนะครับ ไม่ใช่พศนะครับ เสร็จแล้ว ให้หาคำว่าประเทศไทย แต่หาจะยากท่านพิมพ์ลงมาเลยครับ T H A I จะขึ้นคำว่า Thailand ท่านกด Thailand นะครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จเสร็จสิ้นขั้นตอนที่หนึ่ง step ที่หนึ่ง ท่านกด continue ไปได้เลยนะครับผม ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่สองนะครับ ส่วนเมื่อกี้เนี่ยเป็นเป็นข้อมูลของเรานะครับ ส่วนอันนี้เป็น user ในการล็อกอิน มันเป็น Account ของเรานะครับ Account Detail นะครับ ท่านก็ใส่เลยอ่าหนึ่งคนสามารถใช้ข้อมูลในการสมัครได้ ห้า Account นะครับ Password เดี๋ยวผมปิดไปก่อนเนาะเงื่อนไขของ Password เนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าตัว หก ตัวอักษรนะครับ มีไม่ต่ำกว่า หก ตัวอักษร มีเขาเรียกว่ามีสัญลักษณ์พิเศษนะครับผมอ่าถ้าใส่แล้วผ่าน เขาก็จะบอกว่า นี่ครับ เห็นไหมครับอ่าตัว Q ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นอักษรพิเศษ ผมใส่คำว่า at ลงไป อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับทีนี้ถ้าผ่านแล้วเนี่ย นั่นหมายถึงว่า สาม ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นสีเขียวทั้งหมด ถ้าไม่ผ่านอันใดอันหนึ่ง มันจะขึ้นนะครับ ฉะนั้นจะต้องมี หนึ่ง ตัวใหญ่ หนึ่ง ตัวเล็ก และก็อักษรพิเศษที่เขากำหนดนะครับ example ตรงนี้นะครับ และเกิน หก ตัวอักษร แล้วก็คุณใส่ confirm อีกหนึ่งรอบนะครับ ให้ตรงกันนะฮะ ตรงนี้จะขึ้นชื่อว่าจะขึ้นชื่อผู้สปอนเซอร์นะครับ จะขึ้นชื่อผู้สปอนเซอร์ ตรงไหม ถ้าไม่ตรงคุณต้อง reset กลับไปทำใหม่นะครับผม และตรงนี้ส่วนขั้นตอนทางด้าน security password นั่นหมายถึงว่า เวลาเราล็อกอินเนี่ย เราใช้ password ทางด้านซ้ายของตัว account detail แต่การทำธุรกรรมไม่ว่าจะดูสายงาน ไม่ว่าจะถอนเงิน ไม่ว่าจะฝากเงิน เราต้องใช้ password ตัวที่ สอง คือ security password นะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้ดู ผมตั้งว่า UEC สอง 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 แล้วก็รหัสพิเศษ เห็นไหมครับ ตรงตามเงื่อนไขเป๊ะเลย สาม ข้อผ่าน ฉะนั้นถ้าคุณทำในมือถือ คุณก็ใส่ให้เหมือนเดิมก็คือ confirm อันที่สองนะครับ เปิดดู ผมจะบอกว่าขั้นตอนนี้ การที่เรากดลิงก์สมัครจากคนที่เขาแนะนำนะครับ เวลาเราสมัครไปเนี่ยนะครับ คนคนนี้ที่เราเป็นคนสปอนเซอร์จะอยู่ติดตัวเรา จะไม่อยู่ข้างล่างสายงานนะครับอ่าวิธีการนี้คืออยู่ติดตัวเราเท่านั้น ฉะนั้นจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้คนติดตัวเยอะนะครับ สามถึงสี่ คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วคุณก็กด submit ได้เลย ทีนี้ทุกขั้นตอนของทาง UEZ เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Confirm หรือ Login เข้ามาก็ตาม เขาจะให้ select ตรงนี้ สาม อันนะครับ คือ หนึ่ง เป็นรูปเต่าทอง สอง เป็นรูปไอติม สาม เป็นรูปบ้าน คุณกดเรียงตามนี้นะครับ เต่าทอง ไอติม แล้วก็เป็นรูปบ้าน แล้วก็กดโอเค นี่ครับ คือการ confirm เรียบร้อย เสร็จแล้วต่อมาคือการ เค วาย ซี นะครับ การ เค วาย ซี หน้าแรกเนี้ยนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกอะไรครับ ผมเลือก ไอ ดี จากบัตรประชาชน ฉะนั้นเวลาอัปโหลดลงก็ใช้บัตรประชาชนในการอัปโหลด ถ้าท่านไหนที่ใช้พาสปอร์ตก็ต้องใช้พาสปอร์ตในการอัปโหลดนะครับ ฉะนั้นอันนี้เขาให้อัปโหลดหน้าและหลังนะครับ อ่า หน้าและหลังนะครับ บัตรประชาชนใส่ข้างหน้า บัตรประชาชน ใส่ข้างหลังนะครับ แล้วก็กด submit แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ในการสมัคร ทีนี้มันมีการสมัครแบบที่สองครับผมอ่าแบบที่สอง เดี๋ยวดูตามนี้นะครับ พอสมัครเสร็จปุ๊บ คุณจะเข้ามาสู่หน้าแดชบอร์ดนะครับของทาง UEZ Market ของเรา มันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือการคีย์สมัครเลย ข้อดีของการคีย์สมัครเนี่ย มันสามารถ placement หมายถึงว่าระบุว่าจะไปอยู่ข้างล่างใครก็ได้นะครับมาดูวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเนี่ย มันมีความสามารถพิเศษตรง คุณสามารถที่จะแนะนำใครแล้วไป placement ไว้ใต้ใครก็ได้ ซึ่งวิธีการแบบนี้นะครับ ไม่สามารถสมัครผ่านลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ได้ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า สมมติคุณต้องการให้นาย C ไปอยู่ใต้นาย A นะครับนาย A เป็นลูกทีมของผม แต่ถ้าผมส่งลิงก์หรือ คิว อาร์ Code สปอนเซอร์นาย C นาย C จะมาอยู่ติดตัวผม แต่ผมในกรณีนี้ผมอยากให้นาย C ผมเป็นคนสปอนเซอร์ แต่อยู่ใต้นาย A ทำยังไง อันดับแรกเลยนะครับล็อกอินล็อกอินของเราก่อน พอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยเนาะ เค วาย ซี เรียบร้อย เราล็อกอินเข้ามาครับผม ทุกครั้งที่มีการล็อกอินนะครับ ทุกครั้งที่มีการทำธุรกรรม ทาง UEZ Market เนี่ย จะต้องมีการ confirm สัญลักษณ์ สาม อัน เรียงตามนี้เลยนะครับ อยู่ข้างบนซ้ายมือเห็นไหมครับ เป็นรูปสมอง เป็นรูปนาฬิกา และเป็นรูปค้อน ต้องกดเรียงตาม ฉะนั้นคุณต้องกดสมอง นาฬิกา และก็ค้อน และกดโอเค มาดูนะครับทางตัวเว็บไซต์ก็จะหน้านี้เป็นหน้า Overview วิธีการสมัครแบบที่สองเนี่ย คุณมาดูเมนูทางด้านซ้ายมือนะฮะ เลื่อนลงมาสุด อันสุดท้ายเลยจะเขียนคำว่า Sponsor Code ปุ๊บ คุณกดเลย หน้านี้นะครับ คุณสามารถนำ referral link ต่างๆ ไปส่งให้กับคนที่เขาอยากทำธุรกิจกับคุณ คนที่เขารับข้อมูลจากคุณและเห็นพ้องต้องกันกับคุณนะฮะ หน้านี้จะมี สาม วิธี วิธีที่หนึ่งคือส่ง copy link นะครับ ลิงก์ชื่อเรา copy ส่งให้เขา แล้วเขากดก็จะเข้าสู่กระบวนการสมัครเหมือนขั้นตอนแรก อันที่สองเช่นกันครับ ใช้ คิว อาร์ code นะฮะส่งให้เขาเขาสแกนก็จะเข้าเหมือนขั้นตอนที่หนึ่ง สองขั้นตอนนี้นะครับ เวลาคนสมัครแล้วจะอยู่ติดตัวเรานะครับ จะไม่อยู่ข้างล่างนะครับ จะอยู่ติดตัวเรา แต่เราไม่จำเป็นต้องทำสายงานเยอะ เราทำเพียงแค่ สามสี่ สายเท่านั้น ไม่งั้น จะไม่ได้เป็นการช่วยทีม ทีนี้ ผมเกิดมีคนที่สนใจอยากจะทำธุรกิจกับผม สามารถรับความเสี่ยงได้ และก็ไม่โทษใคร ถ้าเกิดจะสูญเสียทรัพย์สิน เท่าที่ตัวเองไหว แต่ผม อยากช่วยนาย A นะครับ ผม ก็เลยเอานาย C ไปไว้ใต้นาย A ทำยังไง คุณดูขวามือบนจะเขียนจะมีคำว่า register นะครับคุณกดคำว่า register ครับปุ๊บ อ่านี่ครับ จะเป็นการ สมัครให้เขาเหมือนกัน แต่จะ placement ยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ อันดับแรก ใส่เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมอยู่กลางกลาง อยู่กลางกลางล่างครับ อยู่กลางล่าง ประเทศไทย นะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ ถ้าถูกจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ใส่อีเมล โอเค คุณจะแปลกใจว่าทำไมผมใส่ซ้ำได้นะ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ หนึ่งเบอร์โทร หนึ่งอีเมล สามารถสมัครได้ ห้า Account นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ มันจะเขียนคำว่า Account Detail Account Detail จะต่างกับ User ของเรานะครับ อันนี้คือ Account ชื่อเรา นะครับ เอาไว้ล็อกอินเข้า ทีนี้เราจะใช้ชื่ออะไรนะครับ อ่า ผมใช้ ศูนย์สอง ยกตัวอย่าง ถ้าคุณทำตามเงื่อนไข ถูกเขาจะขึ้นสีเขียวแบบนี้ สอง อันนะครับผม เสร็จแล้ว อ่ะ ผมใส่ password ผมใส่ password เดิม อ่า ผม Copy พิมพ์ Confirm Password ให้เหมือนอันที่สองนะครับ ตรงกันนะ ถ้าตรงกันแล้วมันจะขึ้น สีเขียวทั้งสองอัน นะครับ จะขึ้นสีเขียวทั้งสองอัน ต่อมาคือ ตรงนี้ครับ คนสปอนเซอร์ หรือผู้แนะนำหรือผู้ให้ข้อมูล นะครับ ตรงไหมเรานะ ถูกต้องนะครับ ส่วนอันนี้ครับ ข้างล่างจะเขียนว่า placement username ทีนี้แหละครับ คุณต้องหาแล้วว่า คุณจะเอานาย C ไปไว้กับนาย A นาย A ชื่ออะไร ฟังผมดีๆก่อนนะครับ ถ้าคุณใส่ชื่อนาย A คนนี้จะไปอยู่ข้างๆนาย A แต่ถ้าคุณ แต่ถ้านาย A เนี่ยมีชั้นลึกลงไป สามถึงห้า ชั้นแล้ว และคุณต้องการให้คนนี้ช่วยทั้ง สามถึงห้า คนนี้เลย คุณจะใส่ชื่อนาย A ไม่ได้นะครับ คุณจะใส่ชื่อนาย A ไม่ได้นะ คุณต้องไปดูว่าสายนาย A คนนี้ เขา มีสายลึกสุดเลยเนี่ย คนที่ห้าชื่ออะไร เราสามารถดูได้ นะครับ เราสามารถดูได้ ทีนี้สมมุติว่าผมต้องการช่วยนาย A แต่อยากให้อยู่สายที่หนึ่งของนาย A ซึ่งสายที่หนึ่งเนี่ยมีห้าคน คุณ ต้องใส่ชื่อสุดท้ายของคนที่ห้าของนาย A นะครับ สมมุตินาย A มี B E F G คุณต้องใส่ผู้สปอนเซอร์เป็นเราแต่ placement ไว้ที่ ใน G มันถึงจะไปอยู่ข้างล่างใน G แต่อยู่ในสายของใน A ทั้งหมดเลย ทีนี้ก็ได้ช่วยกัน สี่ถึงห้า คนเลยนะครับ แต่ถ้าคุณใส่ชื่อใน A เขาจะไปอยู่ข้างๆใน A นะครับผม อย่างยกตัวอย่างนี้นะครับ ผม จะช่วย นะครับ จะช่วย คนหนึ่งอ่า อ่าชื่อนี้แล้วกันครับอ่าคุณณัชนก แค่นี้ครับ พอถึงแค่นี้ปุ๊บ ถ้าขึ้นสีเขียวนั่นหมายถึงว่าในสายงานเรามีนะครับ แต่ถ้าพิมพ์ไม่ครบมันจะขึ้นสีแดงแบบนี้ หรือใส่ชื่อไม่ถูก คำว่าไม่ถูกนั่นหมายถึงว่าคุณไม่มีคนนี้ คุณไม่มีคนนี้อยู่ในสายงานคุณนะครับ ฉะนั้นชื่อเนี่ยใส่ผิด ถ้าไม่มีในสายงานคุณก็จะขึ้นสีแดง แต่ถ้ามีสีเขียวแล้วคุณไปใส่ผิด นั่นคือไปอยู่กับคนคนนั้นเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็กด register ตรงนี้ แค่นั้นแหละครับ เป็นอันเสร็จสิ้น วิธีสมัครแบบที่สองคือการ placement ลงไปอยู่ข้างล่าง หลังจากนั้นพอคุณสมัครเสร็จปุ๊บ คุณก็เอา user นะครับ แล้วก็ password ให้เขา เขาก็จะเข้าและทำการ เค วาย ซี อย่างขั้นตอนแรกนะครับผม ไม่ยาก การ เค วาย ซี ก็คือ บัตรประชาชนหน้าหลัง แล้วก็มีอีกหนึ่งขั้นตอนคือ พอเรากด submit เสร็จนะครับ มันจะเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่ง ให้คุณใช้ รูปตัวเองหน้าตัวเองถ่ายคู่กับบัตรประชาชนนะครับผม จะมีการ เค วาย ซี สอง ชั้น เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับคลิป สมัคร Register ฉะนั้นอันเนี้ยผมจะแถมให้อีกหนึ่งอันนะครับ เวลาเราเข้าไปดูทีมเรานะครับ เข้าไปดู history detail ต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันสามารถดูได้หมด จะอยู่ในคลิปต่อไป แต่ผมจะบอกว่า การที่เรามี security password อันที่สองเอาไว้ทำอะไรครับ นี่ครับ เอาไว้ดูสายงานครับผม การจะดูสายงานหรือการถอนเงินนะครับ คุณต้องมี password อันที่ สอง ในการเข้าไปดูครับผม อย่างที่คุณอย่างที่ขั้นตอนแรกสมัครไปแล้วนะครับ นั่นแหละคุณต้องจำ password สองตัวนะครับ ฉะนั้นคลิปการสมัครนี่จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปที่ผมจะมาสอนเรื่องการใช้ฟังก์ชันเมนูของเว็บไซต์ของ UEZ Market วันนี้ขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up.